สภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเห็นชอบให้มหาวิทยาลัยดำเนินการสอบพัฒนาการสอบที่เป็นออนไลน์ Examination
วิกฤตได้เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยน ไปในการสอบออนไลน์การเรียนออนไลน์ก็ดีนะครับ
มหาวิทยาลัยได้จัดการประชุมสภาวิชาการ เพื่อที่จะ กำหนดแนวปฏิบัติ และกำหนดแผนปฏิบัติ ตามมติของสภามหาวิทยาลัย ที่ให้ความเห็นชอบ ให้มหาวิทยาลัย ดำเนินการสอบ ที่เรียกว่าสอบออนไลน์ จะโฟกัสครั้งแรกก็คือการสอบซ่อม ประจำภาคการศึกษาที่ 1 หรือภาคต้นปีการศึกษา 2562 และการสอบกลางภาค ประจำภาคปลายหรือภาคการศึกษาที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2562 ผมคิดว่า จะประมวลออกเป็นสัก 4 ประเด็น เพื่อจะเรียนให้ ท่านผู้ชมและก็นักศึกษาได้รับทราบ ประเด็นแรกก็คือกลุ่มของนักศึกษา ที่ทางมหาวิทยาลัยอยากให้สอบ ออนไลน์ นักศึกษานั้นโดยทั่วไปเราอยากให้นักศึกษาสอบออนไลน์ทั้งหมด ประเด็นที่2ฮะประเด็นของเทคโนโลยีที่รองรับก็คือเทคโนโลยี ICT นั่นแหละ เรามีอินเทอร์เน็ตไหมพวกเรารู้เรื่องนี้แล้ว เรามีซอฟต์แวร์ เกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือแม้แต่การสอบคือ Moodle เรามีการจัดการสอบแบบมีเครือข่ายไหมมันมี WebEx เรามี Microsoft Teams เรามี Zoom เรามีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีพวกนี้เรามีพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ก็อาศัยการบริหารจัดการให้ถูกต้อง เรื่องที่ 3 มหาวิทยาลัยของเราครับ ได้ดำเนินการมาตลอด 41 ปีนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง ที่มหาวิทยาลัยในการยอมรับก็คือว่าข้อสอบหรือการวัดและประเมินผลของมหาวิทยาลัยนั้น ไม่รั่วและก็ไม่ลอก เราจะมีมาตรการฮะทั้งที่เป็นภาพทางกายภาพเราจะมีกติกาเงื่อนไขเช่น การสอบที่เราเคยสอบ3ชั่วโมงเนี่ยเราจะให้สั้นลงเหลือ2ชั่วโมงครึ่งโดยครึ่งชั่วโมงแรกนี่ฮะเราจะให้นักศึกษาที่เข้าสอบเขาเข้าสอบเขามีปัญหาในการต่อคอนเน็กเข้าสู่ระบบเราได้หรือเปล่าถ้ามีปัญหาเราก็จะมีอาจารย์ที่ทำหน้าที่คุมสอบอาจจะอยู่ศูนย์กลางนะครับศูนย์บัญชาการอาจจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มีนักเทคนิเชียนที่ชำนาญทางคอมพิวเตอร์คอยบอกว่าหนูเข้าไม่ได้ผมเข้าไม่ได้ครับจะทำอย่างไรนะครับแนะนำให้นะครับ อันนี้ฮะเพื่อประกันให้ได้ว่าทุกอย่างสมบูรณ์ไม่ลอกไม่รั่วก็จะยังคงอยู่นะครับ มาตรฐานและคุณภาพที่มหาวิทยาลัยได้ทำรงไว้มามากกว่า 41 ปีก็ยังจะทำรงอยู่ ต่อไปก็คือกรอบเวลา สิ่งใหม่ ถ้าพวกเราพร้อมใจมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพัฒนา เวลาอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ว่าเวลาที่เราคาดไว้ก็คือว่าในเดือนพฤษภาคมที่เหลือนี้และเดือนมิถุนายนนั้น เราจะพัฒนาระบบการสอนทางไกลนี้ให้มีความสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันนะฮะระบบนี้จะเป็นบอกได้ว่านักศึกษาที่สอบอยู่ปลายทางสอบอยู่ที่บ้าน หรือสอบอยู่ที่ที่ทำงานนี่เขาจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการสอบ เช่น อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กแล็ปท็อป iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือธรรมดาได้ เราจะบอกความต้องการขั้นต่ำสุด ความเร็วกี่เมกะบิต per second จะต้องรับได้กี่ G อะไรทำนองนี้ เราจะทำประชาสัมพันธ์ไปนะครับ จนทำให้ นักศึกษามั่นใจว่าเขามีเขาเรียกว่า ทักษะพื้นฐานที่จะเข้าสู่ระบบ และเข้าสู่การสอบออนไลน์นี้ได้อย่างสมบูรณ์ไม่บกพร่อง แล้วนอกจากนั้นฮะในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนั้น เราจะมีการทดสอบระบบที่เราเรียกว่า Test Run วันที่ 11 วันที่ 12 กรกฎาคม เสาร์อาทิตย์นั้น เราจะมีการสอบออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ ถ้ามาตรการของรัฐบาลในเรื่องโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขของจังหวัดที่ท่านอยู่ที่นักศึกษาอยู่เนี่ย ไม่เคร่งครัดหรือว่าจำกัดรัดตัวเกินไปนี่สำหรับนักศึกษาที่มีความจำเป็นจริง ๆ เราก็จะจัดสอบสนามสอบให้ในวันและก็เวลาเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัย ต้องเชิญชวนให้พวกเราชาวมสธ.ทุกคน ไม่ว่าบัณฑิตศิษย์เก่าไม่ว่านักศึกษาปัจจุบัน แล้วก็คณาจารย์บุคลากร ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ผมถือว่าเป็นวาระของมสธ.ในการที่แก้ไขปัญหา ถ้าเราเริ่มต้นเสียตั้งแต่วันนี้ ปรับวิกฤตเป็นโอกาสฮะผมคิดว่า แสงไฟที่ปลายอุโมงค์มี แล้วเราจะเป็น winner ฮะเราจะเป็นผู้ชนะด้วยกันฮะ